ว่าไงน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ผ้าพื้นหลังก็ได้มันติดถือแบน
เอ้ยบ่ต้องใส่บ่ต้องใส่บ่ต้องใส่
ยัง
แล้วมันถือแบน
ใส่จังไหนคือบ่คือเก่า ใส่จังไหนวะ บ่เป็น
โอ้ข้างหลังดิ
บอกมันบ่คือจังเมืองไหลอ้าวออกได้วะ เฮ้ยข้างเว้ย
มันข้างจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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  เอ้า บ่เห็นหน้าแล้วนี่
เห็นหนางได้เห็นอยู่เนี่ย
บ่แม่นของทางผมนี่แหม
โอ้โหของทางผมนี่แมวนะ เอาเอาเอา
จิบหายแล้วข้างวะ
ออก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 แล้วเขามาไหม้
โอ เอาไม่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 
เอาเอาเอา เอาเอาเอาเต็มที่น้อง เอาคือปรากฏออกเลยเนี่ย เออก็กดออกไปก่อน ผู้เยี่ยมชมคนนี้ออฟไลน์ไปแล้วครับ ตอนนี้นุกธนดลกำลังเดินทางมาครับ ตอนนี้เพิ่งถึงเมืองพล น่าจะถึงงานประมาณวันนี้ประมาณตีห้า ไปทำหน้าดีๆดูใครใครใครเนี่ย อินสี สายดนตรีสวัสดีสวัสดี เราจะเท่ทุกคนไม่เห็นโอ้โหความเท่ ขอบคุณนะครับมุกกี้ คิดถึงจนไม่กินไม่นอน มันมุกออนไม่ได้ บอกใครๆก็ไว้ นานแล้วมึงก็ยังนั่งร้องไห้ จำไม่ได้แต่ไม่เคยลืม สวัสดี สี่พันแปดร้อย ท่านด้วยนะครับ เอาเอาเอา เออมาแล้วบ่เพื่อน
มีเสียงวะ
นี่แล้ว เอาเอาเอา เสียไปใส่อีกแล้วเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาเอาเอา แม่ครับบอกว่าห้ามใส่หนวดด้วยเฮ้ย วันใส่ไปแล้ว
ฮะ
ว่าว่าหันใส่ไปแล้วถือป้อย
เฮ็ดบ่คือดอกคนสวยๆต้องเฮ็ดบ่ต้องใส่หนวด อย่าบอกว่ามวนเดี๋ยวมันจะถึงแบน
<laughs> เออ ผู้จัดให้ผมทำอันนี้ วันนี้ผมผมมีเซอร์ไพรส์ตัวนี้ใช่ไหม ลูกโป่งเนี่ยตอนนี้ แล้วคราวนี้ของห้องคุณนุกธนดลนะครับ
เออ
เดี๋ยวสลับกล้องก่อนสลับไปทางไหนวะ
เฮ้ยมันเซอร์ไพรส์ผมเลยตี
เออแล้วบอกให้เซอร์ไพรส์ว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกเดี๋ยวเลือก เอานี่ของมึง อ่าแต้มแต้มแต้ม
เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่ง โอ้ยเซอร์ไพรส์มากเลย
บอกให้เซอร์ไพรส์ไหม แต้
เขาให้เซอร์ไพรส์แบบ
ม
เขาให้เซอร์ไพรส์แบบอยู่
แต้มแต้ม
อยู่พูดมันเป็นเซอร์ไพรส์แบบนี้
แล้วเขาบอกบอกว่าเค้กสองก้อนนี่มันไม่เหมือนกันนะต้องเลือกมาคนละอัน
เออ
อันหนึ่งแต่มันจะมี เงินอยู่อ่ะอีกอันหนึ่งไม่มีเงินอ่ะมีสองข้าง
เออ
ข้างซ้ายนี่ข้างซ้ายนี่ข้างขวาเลือกข้างไหนครับ
ข้างไหนมีเงิน
เออน่าจะเป็นข้างนี้ผมจับดูแล้วข้างนี้น่าจะมีเงิน
แล้ว แล้วถ้าเกิดสมมติเลือกข้างไม่มีเงินแล้วข้างมีเงินจะเป็นของใคร
ของผมเองครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเลือกกันรอกูไปก่อน
เอ้ยไม่ได้มันต้องเลือกเลย
บอบอบอ มันสิบยัง
อ่า Happy birthday อ่ามีของขวัญมีนี่นี่เซอร์ไพรส์เป็นรูปวาดรูปวาด ซองซองอ่านซองไหมอ่านซองอ่านการ์ดนะ
ไอ้กูถามเนี่ยมันเกิดใคร
อ่านการ์ด เอาเขาบอกเขาบีบงานกูจังสี่เนาะ โอเคนี่ว้าย เอาอ่านอ่าน
อ่านไปอ่านดู
To นุก Happy birthday
เอออีหลาอี
of you have a
หลาอ่านดีๆอีหลาอ่านดีๆเด้อ
เฮ้ยบอกดีๆเด้อว่า get อะไรเนี่ย day and a lucky year in life see you next time love ป้าป่ะ
เอออีหลาอ่านดีๆ
อุ้ยมีเงินว่ะอุ้ยเก็บเงินได้
หนีหนีเอาไว้
เก็บเงินได้ เงินเลยบ่
เขาไม่ได้เอิญมาเก็บเขาเอิญว่าเขาว่างไปให้ มึงก็ไปบอกเขา
อ๋อ เอาเอาเอา ปิดไปปิดไป
อืมเอาอีหลาว่างไว้ดี
ทุบถีมันหมดดิเนี่ยทุบถีมันหมดแบบดีๆด้วย ไปฟังฟังฟัง
ๆไปให้มันจะไข่ได้จังได
ไปฟังฟัง
อย่างเนี้ยแม่มึง <laughs> มึงจะแน่เดียวกันเลยป่ะ
โอเคเลยบ่ นี่เด้อ
เออขอบคุณขอบคุณครับอีหลา
บอกดีๆดิทุบทิ้งมันหมดดิ
ไอ้ไอ้กำลังไปไอ้กำลังไป
โอ้ย บอกดีๆด้วย เอาปิดปิด
โปรโมทเพลงด้วยเหรอ
โอเค เชี่ย เอ้ยน้องน้องห้องน้องได้ได้เป็นแบงค์นะใช่ไหมดูห้องพี่นะน้อง
เนี่ย
พี่ได้เป็นแบบอย่างนี้เนี่ย
โอ้โห
โทษทีนะ
มันก็ต้อง
เพราะว่าพี่ใช้เงินภาษาฝรั่งไม่เป็น
คนสวยมันก็ต้องดอกไม้สวยนั่นแหละ
บอกดีๆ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  เฮ้ย เอาเอาเอาฝากงานก่อนฝากงานมันนี่ไป
ฝากงานดูฝากงานเนาะ
ฝากงานวันนี้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ พบเจอกันกับนุกธนดลป้ายไปโอริโอและ พี่พี่วงลิสแบนแล้วก็ออนเดอะไลน์ก็มาด้วยนะครับวันนี้
ความพิเศษวันนี้ก็คือมีทั้งสองวงเลย
ใช่ครับผม
แล้วก็ได้ยินข่าวว่าไปไปเอาศิลปินรับเชิญมาด้วยวันนี้
อ่าใคร ใครใคร
เอา บอกไปก่อนให้คนสื่อบัตรกับมาก่อนมึงให้เข้มขึ้นลองเลย
ใช่มันมีศิลปินสุดพิเศษด้วยนะครับวันนี้ที่มาในงาน
เออ
น่าจะขึ้นประมาณช่วงเกือบกลางๆคอนเสิร์ต
การเข้าใจไหมถ้าถ้าคนถ้าคนเข้ามาเยอะนะเราก็ถึงให้ขึ้น
อ่าใช่แล้วคนเข้ามาน้อยล่ะ
มันก็ไม่ให้ขึ้นเพราะมันมันเป็นความลับเอาไอเอาอีลาฝากงานเอา
อ่า อีหลาจังเลยเนี่ยพี่ขอบคุณครับ เอาน้องน้องฝากงานสิ
ฝากด้วยนะครับ ชื่อร้านอะไรวะวันนี้เอ่อ
ฟิลกูด
อะไรวะอะไรนะ
ฟิลกูด
แมนยูบัว แอดเลสลองอะไรนะ
มันถืออยู่ถืออยู่
แมนแอดเลสลองอะไรสักอย่างนึงอันแรกอันแรกอะไรมา
ฟิลลิ่ง
ร้าน อ่าร้าน Feeling at Restaurant นะครับผม วันนี้วันที่สิบแปดตุลานะครับมีทั้งสองวงนะครับ พี พี on the Last แล้วก็พี
ใช่ครับ
พี This Band แล้วก็รวมถึงนุ๊กปายด้วยครับคืนนี้ ก็ประมาณสี่ทุ่มโดยประมาณนะครับมีความสุขใครที่อยู่ใกล้ก็มาหน้างานใครที่อยู่ทางบ้านก็ฝาก stream live ด้วยตอนนี้ ยังทันครับจนถึง เล่นคอนเสิร์ตเลยนะครับ ไปถึงเล่นคอนเสิร์ต
ใช่ครับ
ก็มาดูกันว่าเขาจะให้ผมพูดอีกไหมวันนี้นะครับ
เออแล้วก็ฝากผลงานเพลงที่เพิ่งปล่อยไปด้วยครับผมเป็นโปรเจกต์จากอาสยามครับชื่อผลงานเพลงว่า
เพื่อน กูลืมเขาแล้วหนึ่งสองสาม
เหรอ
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 กูจำบ่ได้แล้วว่ากูกับเขาหากันวันแรกเป็นวันอาทิตย์แต่กูเลือกคนผิดเขาทำหัวใจกูพังเพ กูจำบ่ได้แล้ว
แมนจำอะไรดี
ว่ากู เขา เอาเอาเอาท่อนที่เขาแต่งใหม่ที่ไปท่อนที่เขาแต่งใหม่
เรื่องที่ควร
เรื่องที่ควรจะลืมก็จำ
รู้ฉันยังจำเก็บไว้
เลิกจนไม่กินไม่นอนมันมูฟออนไม่ได้
บอกใครๆว่าไว้ นานแล้วมึงก็ยังนั่งร้องไห้ จำไม่ได้แต่ไม่เคยลืม
ไม่ได้แต่ไม่เคยลืม
โอ้ยจำไม่ได้วันนี้มีเพลงนี้ไหมครับ
ว่ามีอย่างปล่อยมือนี่ อย่าอย่าไปถามครับนักถึงแม้นักดนตรีถึงแม้นักดนตรีเล่นได้หรือแกะมา
เออ
นุ๊กปายก็น่าจะร้องไม่ถูกแล้วครับ
เอ้ยนุ๊กปายเขามีความจำเรื่องเนื้อเพลงแม่นดีนะครับ ตามที่ผมเห็น skill การร้องเพลงเข้ามา
แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับถ้าเกิด คนเข้ามาในกลุ่มคนมาซื้อเยอะเราก็จะมีเราก็จะอาจจะร้องนะครับวันนี้ โจ๊ะโจ๊ะไปโจ๊ะไปลองเขาลองไปลอง
เราอาจจะต้องแบบรอให้ดูคนในกลุ่มก่อนถ้าคนมาเยอะเราก็ค่อยจะร้องเพลงนี้นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
เขาตัดเขาตัด เอ็ม วี นั่นเขาไลฟ์ป่ะ
อะ
เขาตัด เอ็ม วี ไอ้ นั่นอินเดียไลฟ์ป่ะอินเดียแลนไลฟ์กันไหม
เออหน่อยนึง
นี่กูแลนจนหอบ
โอ้วันนี้มีคอนเสิร์ตหรือน้องปายครับแม่วาสนา
อะไรนะ
วันนี้มีคอนเสิร์ตเหรอน้องปาย
อะไรนะ โอ
วันนี้มีคอนเสิร์ตเหรอ
้ ผมงงนะ เอาจริงผมงงผมงงผมเคยที่ผมพูดให้ฟังเลยผมไปกินร้านข้าวไปไปก็เคยไปกินร้านข้าวแล้ว แม่ติดตาม ติดตามทั้งสองคนมากๆเลย
เออ
โอ้ ติดตามมากินเลยเดี๋ยวแม่เลี้ยงกินเลยวันนี้ไม่ต้องเสียเงินเราก็ดีใจเนาะโอ้ย เอฟ ซี น่าจะติดตามเรามานานกินจนเสร็จจนกลับแม่ครับ
เออ
ขอบคุณมากๆนะครับแม่ ก่อนจะกลับเขาบอกว่าไงรู้ไหม
ว่าไง
ไม่เป็นไรเลยติดตามมานานมากเอ้าแล้วน้องแล้วแล้วแล้วน้องนุ๊กไม่มาเหรอป้าสัน
เออ น้องนุ๊กจังไหนล่ะ
มาเลยอ่ะ
น้องนุ๊กจังไหนน้องนุ๊กกินอยู่นั่นหัวมับหัวมับ
มาเลย แล้วบางคนถามติดตามมาตลอดเลยเนี่ยสี่ห้าปีแล้วดูมาตลอดเลยวันนี้ว่างเหรอคะ
เออ
ไปเฮ็ดงานเหรอนะ
แม่เพิ่งรู้ว่ามีคอนโอ้
พูดดีๆค่ะอย่าพูดมึงกูค่ะโอ้ยมึงกูมันก็เป็นปกตินะครับ คนเป็นเพื่อนกันพูดมึงกูมันก็ปกตินั่นแหละถึงแม้ไม่พูดหน้าถึงแม้ไม่พูดหน้ากล้องหลังกล้องผมก็พูดเหมือนเดิมนั่นแหละครับทุกคน
เออ ใช่ ใช่ครับ
ไม่ไม่จำเป็นต้องเฟกครับพวกผมไม่ชอบเรื่องการเฟก
ใช่ไหมครับคุณนุกธนดล
พูดได้ ใช่ครับคุณปาย
ได้ผมว่างั้นแหละครับ โอ้ยหยาบไม่หยาบเนาะ
จริงๆพวกผมสองคนน่ะพูดได้นะที่ไม่เหมือนที่ที่ไม่มีมึงกูแต่ว่ามัน โอ้ยมันก็เป็นตัวตนมันก็เฟกเนาะ เรื่องเทียมมันก็สิลงเบา
นั่นเสือมันก็ขั้นแขวครับนั่นเสือมันก็ขั้นแขว
นั่นเขียวเนาะ
เออ
ถามว่ามันมวนบ่มันก็บ่มวนดอกแต่ว่า เราพูดกันมาอย่างนี้สี่ปีแล้วทุกคนอืม
เออ
แต่ถ้าเวลาไปเอ่อสถานที่ สถานที่ในในรายการในอะไรเราก็ไม่พูดหรอกกูมึงเนี่ย
ใช่
เออ
แล้วแต่สถานการณ์ครับ
อืมในสถานการณ์ที่ว่ากันอยู่กันสองคนน่ะ คือตบกันนะครับตบกันเลย
เตียนนะครับ
อืม
ว่ามากันไปไหนได้ครับ
อืม อีหล่าจะไปวางสั่น
อุ้ยอยาจังไหนดูเนี่ย เฮ้ย หมอถูกใจคักเอ้า
ไอ้เขาบอกว่า เอ่อแต่ว่าแต่ว่าเขาบอกว่า น่ารักจังบอสไปบอสนุกว่าสั่น
เอ้ยขึ้นมาด้วยนั่น ผมเป็น ซี อี โอ นะครับ
บอสไปบอสนุกเลย
เออ ตามจริงแบบผมเห็นบอสนกทำงานมาหนักตลอดเพื่อแบบ
ไปไป เรียกฟังเพลงนี้บ่
เรื่องหยัง
หนีหนีมาว่าบอสนุก แรงพอคุณไม่ค่อยซึ้งมึงจึงรับไม่ได้
เรื่องหยังวะ
แรงแรงพ่อคุณไงบอกว่าคนมวน
อ๋อ นี่มาสีห้องมือนี่เถอะเว้ย
บอบอเขาเขาพี่มามาไม่ได้อ่านน้ำเขา
เออส่วนส่วนยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
อ๋อจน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 ไหนมันเต็มแล้วไปบ่ได้แล้ว
เอ้า วงปิดเลยเฮ้ยวงปิด
แล้วว่าจะบอกจะบอกนะครับ จะบอกเอ่อวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เอ่อบางคนที่ซื้อบัตรไม่ทันเดี๋ยวไว้รอไปเจอกันรอไปเจอกันวันคอนเสิร์ตวันอื่นดีกว่านะครับอย่าอย่าไปนั่งแบบสมมติ
ทักแชทมาซื้อบัตรผีกับผมได้เลยนะครับทุกคน
มึงเป็นบ้าดิ
เอ้า ก็ที่ขายละกินเงินคนซื่อๆเลยเว้ย
ไม่เป็นว่าไม่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่ซื้อบัตรแล้วเออซื้อบัตรไม่ทันอะไรเงี้ยซื้อบัตรมีหลายคนทักถามซื้อบัตรไม่ทันแล้วเออเดี๋ยวไปนั่งรอข้างล่างก็ได้อย่าทำงั้นนะครับผมผมลำบากใจครับ
เออ
ผมลำบากใจจริงๆจะทำเออมันเข่าไม่ได้ไงมันมันเต็มแล้วจริงๆนะ
อ่า เพราะฉะนั้นนั่งรอตั้งแต่ นั่งรอปากทางอะไรแบบนี้ครับไม่ต้องไปนั่งรอข้างล่างนะครับทุกคน
อย่า อย่าทำให้ผมลำบากใจนะครับแล้วก็วันเกิดก็จะมี วงออเดอร์รัสนะครับสี่ชั่วโมงเต็ม
อ๋อสี่ชั่วโมงเต็มใครจะไปเล่นสี่ชั่วโมงเต็ม
ที่จะได้
ขอบคุณพี่โบครับ
เออแล้วแล้วก็ที่สำคัญนะครับ เอ่อในวันนั้น ไม่ได้เชิญเยอะเพราะว่าเกรงใจพี่ๆในวงการด้วยอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เชิญใครก็จะมี อ่าหลักๆก็จะปายแล้วก็ อามิโก้ทุกคนเลย
อ่า มาหมดใช่ไหมครับ
มาหมดครับมาหมดครับมาเคลียร์เคลียร์ใจ
ไม่ใช่ <laughs> เขาเป็นอะไรกันครับช่วงนี้เป็นอะไรกันครับ
เป็นเพื่อนที่รักกันมาก
เออเป็นเพื่อนที่รักกันมาก
ได้กินกินเหล้ามาเมาตีกันมัน
ได้ได้ เออแล้วทำไมเอ่ออะไรโดนบันดาลใจให้ให้ออเดอร์รัสไปเล่นสุดท้ายครับ คุณก็รู้ว่าออเดอร์รัสเป็นตัวตึง
อ๋อ อ๋อพอดีว่าพอดีว่าเอ่อ ออนเดอะรัส คือถ้าเกิดเขาเมาแล้วเขามีเสน่ห์
เขาเมาแล้วเขามีเสน่ห์
ครับอยากให้เขากินแบบอยากเขากินแบบแบบแบบหนักๆเลยแล้วก็ขึ้นไปเล่นน่าจะมีเสน่ห์น่าน่าจะรั่วแบบน่ารักมาก
ใช่ไหม เออเขารอดูครับรอดูผลงานปากเปกันหมดทุกคน โอ้โห แล้วแล้วแล้ววงคุณนุกธนดลขึ้น แล้วก็อันช่วงที่สองคืออะไรครับ ผมอ่านไม่ค่อยออก
อ่ะ
อันที่สองอะครับ ก่อนที่วงผมจะขึ้น
อีก
ฮะ
อันที่สองเลยครับอีหล่า
โอ้ดีๆดู วงคุณนุกธนดลขึ้น wristband ขึ้น แล้วก็ขั้นกลางอะคืออะไรครับ
อ๋อขั้นกลางคือเราเราเอ่อเราจ้างเด็กมา
เออดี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 
เราจ้างเด็กเด็กเชียร์เบียร์มาประมาณสิบคน
โหเด็กเชียร์เบียร์ต้องอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว
จ้างที่จะมาดูแลดูแลเอ่อ ออนเดอะลาสกับกับคุณไปเลยโดยเฉพาะคือจ้างจ้างมาสิบคน
วง อ๋อ
คือหน้าเวทีจะปล่อยว่างให้
เออ
เอฟ ซี นั่งเหงาแล้วก็นั่ง เอฟ ซี สูงกันหน้าเวทีอย่างเดียว
อ๋ออ่าดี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 แล้วก็เบียร์เบียร์อะไรครับ อยู่นั่นมีเบียร์มีอะไรเครื่องดื่มไหมครับ
เป็นเบียร์ เป็นเบียร์ตาแมวสมัยก่อนว่ามันถูกดีครับเพราะเราเหมามา
ตาแมวอ๋อ
เบียร์เบียร์ตาแมว
เบียร์ตาแมวแบบหมักเองปรุงเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับ
stream live มีไหมครับ stream live เดี๋ยวผมจะเดี๋ยว
อะไรนะ
stream live เดี๋ยวผมจะจ้างเอ่อแอดเจี๊ยบเองนะครับ แล้วก็ทุกคนเข้ามาในกลุ่มได้นะครับ เดี๋ยวโอนบัญชีเลยครับ
โอ้โห โอ้จ้างเองเลยวะ stream live เอ่อผมขอเอาเป็น stream live เนาะ
อ่าอ่าอ่า
ทีมแจ็คกี้ทีมแจ็คกี้
เอาแจ็คกี้เดี๋ยวผมจ้างทีมแจ็คกี้มาเองแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเรื่อง stream live ยกไหมผมเดี๋ยวผมจัดการเอง
โอ้คือเอาคือเอาของไงเดี๋ยววะ โอ้บอดเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเปลี่ยนหนาก่อนเปลี่ยนหนาก่อนเขาว่ากูบ่เหมาะกับหนวดว่าซั่น
อ๋อบ่
คนออกสีรอบนเหมาะกับหนวดที่ไหน
เบียร์ตาแมว
ไปรอปะ
โอ้ยคือกระเทยครับวะ
อีหล่าบอกไปทัวร์เนาะชมอายเนี่ยกับบ่ได้
บอก ไป ไปไม่ได้ต้องไปปาร์ตี้แล้ว
ไปไป
พบพอกันไปยัง
ไป ไป กดไปหาพี่เคกับคนคนหนึ่งดู ผู้ใดก็ได้
เขี้ยน้ำไผ่ล่ะกูก็เป็น
เออ ได้ป่ะ กันผมอยู่ในในห้องน้ำได้ป่ะหมายหมายถึงผมอยู่ในห้องสิแล้วมันได้ป่ะ
เป็นใครล่ะเฮ้ยไม่รู้
ผู้ใดก็ได้ผู้ใดก็ซูมเลยซูมเลย
แฟนคลับบ่
มันบอกอย่าไปเอาแฟนคลับ
เอาใครล่ะ
อย่าไปเอา แฟนคลับให้เขามาหนางานมาเจอกัน
เอาบอมี่ได้เนี่ยบันนี้
มึงรู้มันได้กดทั้งใส่ไหมมันมีมันจะมีเสียงไหมซุ่มไหม
ใครล่ะ ข้างซ้าย ผู้จัดงี้เหรอ อ้าวทำไงสนุกกับการเล่น พี เค โบนัสพิเศษรายวัน
บอกว่าบ่ได้ผมผมบ่ได้พี่เคก็ไปไหมครับไปไปไปเอาพี่เคคนอื่นมาไหมแต่พอผมอยู่ในห้องน้ำมาสิไหม
อ่ะ ทักษะ
ได้บ่
เรียกว่าเป็นฟูเรียกว่าเป็น
อันนี้เขาบอกว่าพี่น้ำหวานไลฟ์พอดีนะลาโบกี้ไลฟ์พอดีนะ คือมันนอกแต่ไป
เรียกว่าเป็น นี่คือกดเตะเพื่อน
โอ้ย
มึงก็กดเตะ
มันนอกครับซะ
เป็นเอ้ยนี่นี่นี่
กดทางไหน
กดบ่เป็น
กดเครื่องหมาย
เอาบอกมามันกดหม่องใด
น่าจะบ่ได้ น่าจะบ่ได้ซ้ายสุดข้างล่างสุด
อ่าใส่สุดพี่ภูจัดกับแขกรับเชิญ
เออ คืออย่างน้อยมัน มันจะเป็นเลขเลขแปด infinity อ่ะ
เลขแปด infinity เออมาแล้ว
เออกดอ่ะซูมดูเอาผู้ใดมากก็ได้
บ่มีไผว่างเพราะคน เชิญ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  ไม่ว่าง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 
บ่แม่นเอาเอากดของเทิงสุดอ่ะของเทิงสุดอ่ะที่มันว่าซูมอ่ะ ว้ายมันมันนอกคักซะ
บ่มีเพื่อน
เขาบอกว่าล่าล่าบุกกอกนี่ดี
บ่เห็น โอ้ย ช่างมันเถอะเพื่อน มึงกดไหมมึงคือบอกกดเดี๋ยวนี้
กดบ่ได้เป็นแขกรับเชิญ แขกรับเชิญเลยนี่
อ่ะ
อ๋อไปไปไอ้ไอ้สิฮอดแล้วเดี๋ยวอีหลาถ่ายมันนะ
ผมว่าน้ำไผ่เดี๋ยวนี้มึงว่าน้ำไผ่
อีหลาไปอีหลาไปกินเบียร์รถ
เศร้าเศร้าเศร้าสวัสดีนะครับ แอบอ่านนะครับทุกคน
ไป แล้ว ออกจังไรล่ะกู